กินข้าวค่ะข้าวเช้า นี่นะมะเขือ น้ำพริกปลาร้าสับ <laughs> น้ำพริกปลาร้าสับ เอามาจากบ้านค่ะเอามาจากเมืองไทยนี่ไข่ต้มเห็นไหม ข้าวก็เอามาจากบ้าน ข้าวมาจากเมืองไทยนะคะเพราะข้าวที่บ้านเองค่ะ พ่อเขาทำนา กินอยู่คนเดียวต้องกินแบบนี้แหละแฟนไม่อยู่วันนี้ แฟนอยู่ก็กิน เพราะว่า ขอกินมือแล้วกันน่ะอยากกินมือมานานแล้ว กินช้อนไม่อร่อยมันน้ำพริกอ่ะ ปลาร้ามะเขือ มะเขืออ่อนอร่อย อ่อนแล้วแก่ไหม ซื้อ ที่นี่อ่ะไม่สดหรอกผักอ่ะมันเหมือนมันนานแล้วแล้วมัน เม็ดมันจะดำ นะ เนี่ยเม็ดมันจะออกดำๆค่ะเนี่ยเม็ดมันจะเป็นแบบนี้มันมะเขือมันนานแล้ว <coughs> ขอกินแต่เปลือกแล้วกันไม่กินเม็ด เนี่ย แล้วก็น้ำพริกปลาร้าสับ จากบ้านเรา อร่อย ถ้าได้กินปลาร้าก็อร่อย กับข้าวมีเต็มตู้หมูเห็ดเป็ดไก่ แต่มันกินไม่ได้มันต้องกินอย่างนี้ อร่อย <coughs> เปิดน้ำพริกปลาร้าถ้าแฟนอยู่มันจะบอกว่าเหม็น แต่เราว่าหอม ก็ไข่ต้ม เอาเม็ดออกสักหน่อยดิเม็ดมันดำ ไม่กล้ากินเม็ด ที่จริงมันมะเขืออ่อนนะเนี่ยแต่ว่า แช่ไว้นานมันก็เลยเม็ดกลายเป็นสีดำ <coughs> ฝรั่งเขาไม่กินข้าวเหมือนเรานะ ตอนเช้าเขาจะกิน กาแฟขนมปัง นม แล้วเขาก็อยู่ทั้งวันเขาไปกิน อาหาร เขาจะกินอาหารเย็นทีเดียว อาหารเย็นก็มีไม่มีข้าว มีแต่กับ ถ้ากินไก่ก็ มีแต่ไก่กับมันฝรั่ง ส่วนมากเขาจะเน้นพวก เนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อไก่ และปลาอย่างเงี้ยเขาไม่กินข้าว อย่างเรากินอย่างเขาไม่ได้กินแล้วมันเหนื่อยมันเหนื่อยท้อง กินแล้วรู้สึกมันท้องมันเหมือนไม่อิ่มมันเหนื่อยท้องมันยังไงมันบอกไม่ถูก นะ ต้องกินอย่างนี้แหละ ถึงจะหนักท้อง ขยำน้ำพริก <coughs> ตักสักหน่อยดิ ขอขยำน้ำพริกสักหน่อยดิ อร่อยอร่อย เนี่ยเมียฝรั่งกินอย่างนี้แหละ ยังไงก็สู้กับข้าวบ้านเราไม่ได้หรอก ถ้าไม่ได้กินอ่ะ แย่เลย อาทิตย์หนึ่งจะไปซื้ออาหารไทยสักรอบหนึ่ง ซื้อพวกผักพวก อาหารที่เกี่ยวกับอาหารไทยน่ะ ซื้อมาตุนไว้ เวลาอยากกินก็เอามากิน นะ เดี๋ยว ซื้อถั่วเขียวมาว่าจะทำถั่วงอก แต่ยังไม่ได้ลงมือทำเลย แข็ง อิ่มแล้ว